เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ROX นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการ์ดหน่อยที่พอมี patch ใหม่เข้ามา มีการ์ดช่องพิเศษเพิ่มมา ก็มีเพื่อนๆถามกันมาค่อนข้างเยอะว่าตอนนี้จะใส่การ์ดอะไรอยู่ ใส่การ์ดอะไรดี ซึ่งก่อนจะไปเข้าเรื่องกันเดี๋ยวขออัปเดตไวๆเรื่องช่องการ์ดพิเศษนิดนึงละกันนะครับเผื่อสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามตัวเกม ก็สรุปสั้นๆช่องการ์ดพิเศษที่ว่าเนี่ยก็คือของทั่วๆไปนะครับที่เราใส่อยู่เนี่ยครับมันสามารถเอาไปเจาะรูใส่การ์ดเพิ่มได้ แต่ว่าการ์ดที่จะใส่เพิ่มเข้าไปในช่องพิเศษที่ว่าได้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงครับก็คือถ้าเกิดเป็นการ์ดมอนทั่วไปนะครับก็ต้องเป็นมอนเลเวลเจ็ดสิบหกขึ้นไป หรือว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดบอสก็ต้องเป็นบอสตั้งแต่ tier สามขึ้นไป tier สามที่ว่าก็คือหมายถึงไม่รวมบอสสอง tier แรกนะครับที่มัน drop เป็นจิ๊กซอว์สีฟ้ากับจิ๊กซอว์สีทอง แล้วก็ของที่เราจะเอาไปเจาะรูพิเศษที่ว่าได้เนี่ยก็ต้องเป็นของตั้งแต่เลเวลแปดสิบขึ้นไปนะครับจะเป็นสีไหนก็ได้ฟ้าขาวทองม่วงยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนหมวกสามส่วนนะครับหัวตาปากเนี่ยได้เฉพาะเกรดสีทองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ของเลเวลไม่ถึงแปดสิบนะครับเช่นอยากใช้ประดับ stat ทองอยากใช้เซตเผาเลือดห้าสิบขาวอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับก็อัพขั้นอัพขีดเลื่อนขั้นขึ้นไปเช่นสมมุติเราใส่ของหกสิบขาวเนี่ยพอเราเลื่อนขั้นไปหนึ่งขีดนะครับเกมมันจะนับให้เป็นเจ็ดสิบดังนั้นถ้าเกิดสมมติใส่ของหกสิบขาวอัพสองขีดก็เจาะรูได้แล้วครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นห้าสิบขาวก็อัพเพิ่มไปอีกขีดนึงครับเป็นสามขีดเนี่ยก็เจาะรูได้แล้วโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่น่าใส่กันดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากการ์ดมอนทั่วไปก่อนละกันนะครับไล่ทีละส่วนเลยบนไปล่างนะครับอาวุธก่อนจริงๆวิธีการดูแบบไวๆนะครับว่าแบบใบไหนใส่ได้ไม่ได้ในช่องพิเศษเนี่ยเราก็คลิกดูที่ตัวการ์ดได้เลยครับถ้าเกิดสมมติใส่ได้มันจะมีเขียนบอกด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นมอนเลเวลสูงใช่ไหมครับเราไล่จากล่างขึ้นบนละกันไล่จากเลเวลสูงนะครับอย่างแรกนะครับพวกการ์ด slime นะครับใส่ได้ทุกใบเลยนะการ์ดอีเวนต์เนี่ยมันจะบอกว่าอย่างนี้ครับการ์ดนี้เป็นการ์ดพิเศษสามารถใส่ในช่องพิเศษได้ เนี่ยถ้าเกิดตัวไหนใส่ได้จะเขียนบอกไว้นะครับ การ์ด slime นะครับชิสุก็โอเคอยู่นะ crit damage โบนัส สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาย crit ใช่ไหมครับใส่ได้ อันนี้จะเป็นพวกดูดเลือดนะครับดูดเลือดจะมีของเวทกับกายภาพใช่ไหมดูดเลือดส่วนตัวเจเฉยๆนะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนแบบพอเกมมันเปิดไปนานๆใช่ไหมครับเวลาเราคือจริงๆเราก็ใส่ดูดเลือดต่อสู้กับคนถูกไหมแต่ว่าพอผ่านไปนานๆเนี่ยคล้ายๆกับว่าความห่างของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะขยายมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วดูดเลือดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ได้เฉพาะกับเวลาเราสู้กับคนที่แบบว่าของใกล้ๆเราอะแต่พอเกมเปิดไปนานๆมันจะหาคนที่แบบว่าใกล้เคียงกับเราได้ยากขึ้นเรื่อยๆถูกปะครับคือถ้าเกิดสมมติเราไปสู้กับตัวละครที่แบบว่าเก่งกว่าเรามากๆเงี้ยเราก็ดูดเลือดไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมโดนเขาตีตายก่อนหรือว่าถ้าเกิดไปสู้กับตัวที่อ่อนกว่าเราเงี้ยเราก็คงไม่ได้อยากดูดเลือดจากตัวที่อ่อนกว่าเราใช่ไหมเราก็อยากแบบตีเขาให้ตายไปเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะดีแค่แบบเวลาเรายืนแบบว่ายืนงัดกับตัวละครที่ใกล้ๆกับเราเงี้ยตัวดูดเลือดก็เลยใส่ก็ได้แหละมั้งครับแต่ว่าส่วนตัวจริงๆก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ทีนี้ส่วนอาวุธเนี่ยพอ patch นี้นะครับมันจะมีใบที่ peak มากเลยก็คือจะเป็นเฟนดากับคาริสเบิร์กนะครับเพิ่มอะไรอันนี้สำหรับเวลาสู้คนนะ พี วี พี Final M Damage Bonus นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอตัวคาริสเบิร์กนะครับก็เหมือนกัน หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นของกายภาพนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยตอนแรกใครดูเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยดีใช่ไหมเปอร์เซ็นต์มันน้อยจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกค่าที่เป็น stat พี วี พี เนี่ยเวลาเข้าไปในห้อง พี วี พี จริงๆมันจะเห็นผลมากขึ้นครับแบบประมาณ สองถึงสาม เท่าได้เลยแล้วแต่ตัวตัวละครจริงๆจะบอกว่าเห็นผล สองถึงสาม เท่าก็ไม่ถูกซะทีเดียวแต่ว่ามันคล้ายๆกับว่าพวกนี้มันได้เต็มแต่ว่าค่าอื่นเนี่ยที่เราใช้กันปกติพวก P bonus P pen อะไรเงี้ยพอไปเวลายิงคนมันจะมีสูตรคำนวณของเกมที่แบบว่าหักลดค่าพวกนั้นมาค่าพวกนั้นได้ผลไม่เต็มเงี้ยไอ้อันเนี้ยคือ หกเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ตัวคาลิเบอร์นี่คือถือว่าเยอะมากเลยนะสู้แบบพวกการ์ดทั่วไปที่แบบว่าอาจจะแบบบวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆเลยก็สองใบนี้โดยรวมถือว่าเชียร์มากเลยครับสำหรับใครชอบเล่น เค วี เอ็ม Guild War นะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ใส่ในช่องพิเศษสองใบใช่ไหมแต่ว่าช่องทั่วไปสามใบเนี่ยจะใส่อย่างนี้ไปเพิ่มก็ได้หรือว่าจะใส่ใบเดิมก็ได้ก็ลอง test damage ดู ถัดมานะครับยูดูอิตอันนี้ก็ได้ใช้เหมือนกัน crit damage bonus นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าชิสุตะกี้อีกถูกไหมอ่านี่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนขายแล้วด้วยนะมีสิบสี่ใบอ่ะอย่างนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องซื้อชิสุแล้วถูกไหมก็คือซื้อไอตัว Evil Druid ได้เลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแพงไปจริงๆก็เดี๋ยวราคาก็คงลงมั้งอันนี้ยังขึ้นอยู่เลยแต่ว่าถ้าเกิดคนไปล่าได้เยอะๆเดี๋ยวมันอาจจะค่อยๆลงนะครับ อันนี้ก็ดีอยู่ Ladic Archer ก็ได้นะครับก็คือคนละแบบกันใช่ไหม Evil Druid เพิ่มความแรงคีอันนี้เพิ่มโอกาสในการติดคีแล้วแต่ว่าเราขาดอะไรม้าดำก็ดีครับคือส่วนอาวุธเนี่ยมันจะมีการ์ดดีค่อนข้างหลายใบเลยนะม้าดำก็คือจะได้เหมือนกับงูดำเนี่ยครับเป็น Final Head บวกเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่าได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับ สติงนะสติงก็ใช้ได้เหมือนกันใครที่แบบว่า attack speed ขาดนะครับอย่างของนักนูเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายกายภาพแบบไม่ใช่เป็นสายนกเนี่ยเป็นสายแบบเจาะสายคีเนี่ยอาจจะมีปัญหา attack speed ขาดใช่ไหมครับถ้าเกิด patch ใหม่มาแล้วอัพ skill พวกเกี่ยวกับหมาที่มันลด attack speed เต็มอะไรเงี้ยใบนี้ก็ช่วยได้ครับเพิ่มเยอะสุดในอาวุธตอนนี้ละถ้าเกิดเป็นแบบว่าการ์ดมอนธรรมดานะ แล้วก็นี่นะครับหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกการ์ดตีเผ่าและการ์ดตีเผ่าพวกนี้ก็ใส่เก็บเลเวลดีครับเนี่ยมันจะบอกว่าทำ damage จาก monster สาย plant บวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ damage ที่มันบอกเนี่ยคือได้หมดเลยนะกายภาพเวทหรือแม้แต่สายนกเนี่ยนกจิกก็แรงขึ้นนะครับใส่การ์ดพวกนี้อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้จะใส่อะไรดีช่องพิเศษเนี่ยใส่เก็บเลเวลก็ใส่ไอตัวการ์ดเผ่าพวกนี้ได้มันจะมีให้เลือกหลายเผ่าอยู่ครับ เนี่ยอย่างของเจใส่ตอนนี้ก็คือใส่เซนอกนะครับถ้าเกิดใครดูจากต้นคลิปเจยิงไอตัวคาริเบิร์กอยู่ใช่ไหมครับลุ้นการ์ดอยู่เหมือนกันก็ใส่เนี่ยสองใบก็คือทำให้ตีคาริเบิร์กฟาร์มง่ายขึ้นครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ์ดส่วนอาวุธนะครับหมดละที่เหลือคือล้นไปกว่านี้คือใส่ช่องพิเศษไม่ได้แล้วครับ ได้สุดแค่พวกการ์ดตีเผ่านะเผ่าอะไรเราก็เลือกตามที่เราใช้นะครับ ถัดมาส่วนเสื้อไอ้ส่วนเกราะสามชิ้นมันจะไม่ค่อยมีการ์ดให้ใส่เยอะเท่าไหร่ครับมันจะมีแค่เนี่ยที่เจวงอยู่ในจอตอนนี้ที่เอาเมาส์ลากไปกรอบสี่เหลี่ยมแค่หกใบนะครับเพราะว่าเลยหกใบไปก็โทษทีนะเลยหกใบไปก็ใส่ไม่ได้แล้วครับซึ่งแน่นอนว่าหกใบนี้เนี่ยรวมไอ้ตัวการ์ดนี่นะครับไอ้ตัวการ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังใส่ได้อยู่นะถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ไปการ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ทีนี้ไฮออกกับไลโบอันนี้จะเหมือนกัน มันจะเป็น Final Defense กับ End Defense Effect ไอ้สองใบนี้ไม่ค่อยดีครับ คือมันจะเป็นบวกเพิ่มจากค่าตั้งต้นที่เรามีเหมือนอารมณ์ประมาณถ้าเกิดใครเล่นไปสักพักแล้วจะรู้ว่าการ์ดพวกที่แบบบวก P Attack M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงๆ มันไม่ค่อยเห็นผลใช่ไหมไอ้นี่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเหมือนกันสองใบนี้ก็ตัดทิ้งไป เดียโบนะครับพอได้อยู่เหมือนกันมั้งเพิ่มเลือดน้อยลงมาแต่ได้ regen มานิดนึงแต่เจก็ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เฉยๆอ่ะก็คือเชียร์ว่าใส่การ์ดเลือดดีกว่าถ้าเกิดจะใส่เดียโบนะครับแต่ว่าสองใบนี้จริงๆโอเคอยู่บาโทลี่กับไอตัวแมงม่วงนะคือมันจะได้เนี่ยครับเกี่ยวกับต้านสถานะใน พี วี พี สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็กัน damage ใน พี วี พี แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอันนี้จะเป็น M นะครับ คือถ้าเกิดใส่เวลาสู้คนนะเห็นผลกว่าเลือดอยู่แล้วเพราะว่าแบบอย่างเช่นต้องบอกว่าไงดีล่ะคืออย่างสมมุติเราเจอทีมที่พอๆกับเราใน เค วี เอ็ม ใช่ไหมครับแบบฆ่ากันไม่ตายพาไม่ตายถึงตอนจบเวลาเนี่ยถึงตอนจบเวลาเนี่ยเขาต้องบอกว่าไงดีล่ะถึงตอนจบเวลามานับแต้มกันเงี้ยไอ้ที่ใส่เป็นอย่างนี้มันจะเห็นผลมากกว่าเลือดถูกไหมครับเพราะว่า damage ฝั่งเขาลดเขาก็ได้แต้มน้อยลงอะไรเงี้ยพวกการ์ดนี้ก็ดีเวลา เค วี เอ็ม ครับถ้าเกิดเป็นเลือดนี่จริงๆนอกจากจะไม่ได้ช่วยลดแต้มเขาแล้วบางทีถ้าเกิดสมมติเขาใส่พวกอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าลดจากเปอร์เซ็นต์เลือดอย่างเงี้ยก็ยิ่งโดนเขาเรียกอะไรโดนปั๊มแต้มมากขึ้นใช่ไหมครับอืมก็ก็สองใบนี้ก็น่าใช้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีกว่าทุกด้านเพราะว่ามันจะติดตรงที่มันจะเลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับว่าจะเอาเป็น P หรือว่าจะเป็น M นะส่วนใหญ่ก็คือจะใส่ P ใช่ไหมก็ดีกว่าแต่ว่าก็อาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับการ์ดเลือดอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใส่การ์ดเลือดหรือสองใบนี้ก็ได้ รองเท้านะครับจริงๆรองเท้าเหมือนกันเป๊ะเลยมีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โอเคอยู่ใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันจะมีไอตัวนี้ด้วยครับมีเป็นแบบว่า reduction ด้วยไอ defense เนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับอย่างที่บอกไปใช่ไหมแบบว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมไอ M defense effect เนี้ยก็คือบวกจากค่าตั้งต้นไม่ค่อยเห็นผลแต่ตัว reduction เนี่ยโอเคอยู่นะครับถ้าเกิดเทียบกับเลือดจริงๆก็ดีกว่าเลือดนะแต่ว่ามันก็จะติดเงื่อนไขเดิมก็คือเลือกได้แค่อย่างเดียว ถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกว่าเราเจอแต่สายกายภาพเนี้ยก็ใส่ก็ได้ก็ดีกว่าเลือดแต่ว่าถ้าเกิดผสมเจอสายเวทเหมือนกันก็ใส่แบบเป็นเลือดก็อาจจะครอบคลุมกว่าเนาะ อืมแล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยดีนะอันนี้มันเป็นบวกเลขตรงๆอ่ะมันใช้ตอนหลังๆไม่ค่อยคุ้มละที่แบบ damage ล้นๆอะไรเงี้ย ไอ้สองอันนี้ก็ตัดไปนะก็คืออาจจะใส่เป็นอาจจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งแต่ว่าอันนี้มันมีแบ่งครึ่งเป็นค่าบนเจก็เฉยๆอ่ะอืมไม่งั้นก็อาจจะใส่อย่างนี้ไหมไอตัวลังกะก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นไอตัวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติก็ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับส่วนผ้าคลุมอันนี้คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าพูดยืดยาวไปหรือเปล่านะเกือบสิบนาทีแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ไอ้นี้นะครับก็คือจะเป็นไอตัว Defense Effect ตะกี้ที่บอกไม่ค่อย work ใช่ไหมครับข้ามไปอ่านี่นะแต่ว่าเนี้ยจะเริ่มโอเคแล้วมันจะเป็นแบบตะกี้เลยแต่ใส่ส่วนผ้าคลุมที่แบบว่าการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มีช่วยเรื่องของการต้านสถานะด้วย นี่นะครับ แล้วก็ สอง ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นตัว Reduction ดีกว่า Defense Effect นะครับ แล้วก็ไอตัวการ์ด Marionette นะครับ เป็นเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที่บอกไปใช่ไหมว่าส่วนเกาะ สาม ช่องพิเศษเนี่ยใส่การ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้ง สาม ใบเลย ถัดมานะครับ ประดับอันนี้ได้ damage เพิ่มเยอะขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ของที่สายเจใช้นะ แต่ว่าสายอื่นได้เยอะใช่ไหมชูน่านะครับ อันนี้เป็น P Attack กับ V Attack ตรงๆนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าใช้ถูกป่ะ ตอนหลังๆไม่ค่อยเห็นผลละ แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกตามธาตุนะครับ ก็ดีใช่ไหมแรงเลย แล้วก็ใส่ช่องพิเศษได้เนี่ยธาตุลมพวกสายวิชอบใช้ใช่ไหมครับ ลมน้ำไฟ คือมีเกือบทุกธาตุแหละ เกือบทุกธาตุนะไม่ทุกธาตุ แล้วก็ธาตุดิน อันนี้เราก็เลือกใส่ตามที่เราใช้ได้ การ์ดสายสะท้อนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าก็เหมือนเดิมว่าต้องเลือกนะครับ ว่าจะเอาสะท้อนเวทหรือสะท้อนกายใช่ไหม Bloody Knight ก็โอเคนะครับ critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายคี อ่า แล้วก็นี้จะเป็นอันนี้ไม่ค่อยดีนะ cri damage reduction ถูกปะเฉพาะทางเกินไปนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นดูดเลือดเวทนะครับ แล้วก็อย่างอันที่ของเจใส่อยู่จะใส่เป็น คือจริงๆยังไม่ได้ใส่เลย แต่ว่ามีแผนว่าจะซื้อเป็นใบนี้ใส่ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ใส่เท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดเป็นสไนสายนกถูกไหมตะกี้เลื่อนดูมาไม่มีอะไรที่เราใช้ได้ใช่ไหมก็มีแค่นี่แหละไอตัวดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ คือบนกว่านี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วนะ บนกว่านี้ก็ใส่ช่องพิเศษไม่ได้ละ มีอันเนี้ยใส่ได้ อืม ก็ราคาก็ขึ้นขึ้น แล้วก็เดี๋ยวกำลังลงอยู่มั้ง มันไม่ไม่เชิงว่าดีสุดสำหรับสไนนก แต่ว่ามันไม่มีตัวเลือกอื่นให้ใส่ใน patch ปัจจุบันนะครับ ก็ใส่นี้ไป แต่ก็ของเจก็คงไว้หลังๆแหละ เดี๋ยวรอมันแบบว่าคล้ายๆกับราคาลงก่อน หรือว่าทำอย่างอื่นเสร็จก่อนละกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวดูดเลือดเนี่ยหลังๆมันจะเห็นผลน้อยลงแล้วนะ จริงๆเราก็มีดูดเลือดเยอะประมาณนึงแล้วจากอาวุธเงาใช่ไหม แล้วก็นู่นนั่นนี่ อ่ะทีนี้ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวเบนิมารุใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรามีธาตุที่เรา เอ่อ ต้องบอกว่าไงเดียวธาตุที่เราจะใช้เนี่ยเราใส่ธาตุแรงกว่านะ เนี่ยจะมี alarm ใช่ไหมของสายนก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่านะครับ คือจริงๆมันก็ไอตัวธาตุกับตัว Final P เนี่ยน้ำหนักในการคำนวณ damage มันความสำคัญมันเท่ากันนะ แต่ว่าแค่ต้องบอกว่าไงดีล่ะ ไอตัว Final P Damage เนี่ยเราอาจจะหาจากส่วนอื่นในอุปกรณ์สวมใส่เราง่ายกว่า แถมอันนี้เลขมันต่างกันไปนิดนึงครับ เนี่ยไอตัวนี้มัน แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเจลอง test แล้วอย่างตอนนี้ในตัวเจใส่การ์ดธาตุไปเยอะ ธาตุมันเลยมีปริมาณมากกว่าตัว Final P ละ เท่ากับว่าตอนนี้ที่เจไปลอง test มาของของตัวละครเจนะ ใส่ไอตัว Peony Head เนี่ยได้ Final P Damage Bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้ Damage พอๆกับไอตัวธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่นั่นก็คือ สิบสอง กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใกล้ๆกันใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันห่างไปนิดนึงอ่ะ มันแปดกับ สิบห้า เลย ยังไงก็ต่อให้ธาตุล้นแล้วเนี่ยก็ธาตุ สิบห้า ก็ยังแรงกว่านะครับ อ่า แล้วก็จะมีเนี่ยธาตุอื่นธาตุ Ghost ธาตุพิษ ธาตุ Holy อะไรเงี้ยที่ตะกี้อาจจะไม่มีในประดับถูกไหม แล้วก็พวกการ์ดอย่าง Nightmare ก็ใช้ได้นะครับ Nightmare ก็มีบางสายใช้ใช่ไหมครับ เด้งเลือด แล้วก็เดี๋ยวเจไม่แน่ใจเหมือนจะมีอันดีๆอยู่มั้ง เกี่ยวกับเรื่อง heal เหรอไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับลดอ๋อนี่ไงไอ้กอบลินตัวเนี้ยเป็นใบสุดท้ายนะครับลดไอ้ตัว cooldown แปรผันนะครับ สองจุดห้า วิ มันต้องลองไปเข้าสูตรคำนวณ haste ดีๆอ่ะเหมือนมีบางคนบอกว่าไอ้ใบนี้มันจะเห็นผลกว่าเพิ่มค่า haste ด้วยนะครับในบางกรณี ก็ลองใช้ดูได้ สูงกว่านี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับอ่าก็จะอันนี้ก็คือจะหมดแล้วนะสำหรับการ์ดมอนทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ์ดบอสกันต่อ ถัดมานะครับในส่วนของการ์ดบอสก็พอไปการ์ดบอสแล้วเนี่ยเหมือนตัวเกมมันกำหนดให้ว่าต้องใช้ tier สูงขึ้น tier หนึ่งนะครับในการใส่เข้าไปในช่องพิเศษได้คืออย่างตะกี้เนี่ยตอนต้นคลิปเจมีบอกไปใช่ไหมครับว่าเช่นถ้าเกิดสมมติเป็นของทองนะครับของทองจากบอส tier สองที่เป็นบอสจิ๊กซอว์ทองเนี่ยก็เจาะรูได้แล้วใช่ไหมครับเช่นแบบธนูยาวออกคิโร่เงี้ยเจาะรูได้แล้วปากถูกเลือดจากเดคิวล่านะครับเลเวลแปดสิบดันเนี่ยก็เจาะรูได้แล้วแต่ว่าพอมาเป็นอย่างนี้นะครับพอเป็นตัวการ์ดแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับต้องเป็น tier ขยับขึ้นมาอีก tier หนึ่งเช่นอย่างเนี้ยครับเดคิวล่าถุงเลือดเจาะรูได้ใช่ไหมครับแต่การ์ดเดคิวล่าเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับเดวิลลิงไม่ได้ ออกหลอดก็ไม่ได้ก็คือต้องเป็น tier ขยับไปอีก tier หนึ่งอะครับเป็นพวกแบบ tier อมันลายเงี้ยครับถึงเริ่มใส่ได้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันล่างไปบนเหมือนเดิมนะครับก็การ์ดเลเวลสูงๆก่อนแล้วกันนะใส่ได้ชัวร์ๆใช่ไหมครับการ์ดสลามนะครับเหมือนเดิมใส่ได้นะครับก็สะท้อนอันนี้ถ้าเกิดสมมติใครเล่นก็ใส่ได้ถูกปะครับ การ์ดมังกรนะครับอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีถูกไหมเป็น P attack M attack ตรงๆ ทีนี้การ์ดบอสใหม่นะครับไอ้พวกเนี้ยคิเมล่ามอลล็อกไทม์โฮเดอร์หรือว่าบอสดาบใช่ไหมครับมันจะมีอยู่ประมาณสองประเภทครับก็คือแบบคล้ายๆกับทำให้อาวุธเงาเราเนี่ยเลเวลสูงขึ้นนะครับกับเพิ่มเลเวลไอตัว skill สัตว์เลี้ยง อาจจะเป็นพวกนี้นะเนี่ยหนังสือสปิริตอะไรพวกนี้ก็คือเป็นในอาวุธเงานะครับไอตัวเพิ่มเลเวล skill สัตว์เลี้ยงไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคน test ด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นไงเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเดาก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราน่าจะเน้นตัวละครหลักเรามากกว่าสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะยังไม่ค่อยแบบมีข้อมูลใช่ไหม ส่วนไอตัวไออาวุธเงาเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงครับคือมันจะบอกว่าหากสวมใส่การ์ดแบบเดียวกันเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทับซ้อนและเลเวล skill ที่เพิ่มขึ้นจะไม่เกินเลเวลสูงสุดของ skill นี้อย่างแรกนะครับไม่ทับซ้อนใช่ไหมก็คือถ้าเกิดเราจะใช้เนี่ยก็ใช้ไม่เกินหนึ่งใบนะครับใส่สองใบที่ประเภทเดียวกันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมการ์ดมันบอกไว้แต่เลเวล skill ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เกินเลเวล skill สูงสุดเนี่ยเท่าที่เห็นคนอื่น test มารู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดสมมติเราอาวุธเงาเลเวลห้าอาวุธเงาเลเวลหกแล้วเราอัพทุกอย่างเต็มของเงานั้นๆแล้วเนี่ยใส่การ์ดไปแล้วจะไม่เห็นผลนะครับก็ยังเพิ่มเลเวลได้อยู่ดีไอเลเวลสูงสุดอะเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่อาวุธเงา max ตอนนั้นเลยมั้งครับคือถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้แบบเป็นอาวุธเงาเลเวลเก้าแล้วก็อัพทุกอย่างเต็มหมดแล้วเงี้ยใส่การ์ดไปก็ยังเห็นผลนะครับ ซึ่งการ์ดพวกนี้เนี่ยโดยรวมถามว่าดีไหมก็ต้องตอบตามตรงว่าส่วนตัวเจก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคน test เท่าไหร่คือจริงๆมันน่าจะต้องดูเป็น case by case ไปด้วยครับเพราะว่าแต่ละอาชีพแต่ละสายเนี่ย skill peak ๆมันจะอยู่ในอาวุธเงาคนละส่วนกันใช่ไหมครับอย่างของฮันนกเนี่ยก็น่าจะอยากได้ตัวที่มันเพิ่ม damage นกจิกใช่ไหมครับให้มันแรงขึ้นหรือว่าตัว buff precision shot เนี่ยให้มันได้ พี พี Final P damage bonus มากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดไปขออาชีพอื่นสายอื่นเนี่ย skill ที่ peak ๆเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ช่องอื่นครับก็คือใช้การ์ดคนละใบอันนี้ก็น่าจะต้องแบบเป็น case by case ไปนะครับ ทีนี้ไปดูการ์ดอื่นกันต่อ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะไอตัวการ์ดบอสไดก็ยังเป็นธีมเดียวกันอยู่นะครับ ดังนั้นที่ใส่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นพวกนี้ใช่ไหมโซนอมันลา Doppelganger Vagabond Wolf อ่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ไอตัว Vagabond Wolf สำหรับสายคีใช่ไหม Critical Damage Bonus Final P Bonus ได้ใช้ทั้งสองค่า Doppel นะครับก็ดีเหมือนกันได้ M Damage กับ M Pen ใช่ไหมครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ แล้วก็อมันลานะครับอมันลาจริงๆ อันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเป็นตอนหลังๆ เพราะว่าคือเราจะสังเกตว่ามันเป็น พี วี พี ใช่ไหมแต่ว่ามันมีแถวหนึ่งที่มันเป็น พี วี พี บวกตรงๆอ่ะเทียบกับคาริสเบิร์กที่เป็น พี วี พี แถวเดียวแต่ว่าเป็นบวกเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเป็น หกเปอร์เซ็นต์เงี้ย ไปไปมาๆถ้าเกิดสมมติเป็นตอนหลังๆแล้วเนี่ยไอตัวคาริสเบิร์กแรงกว่ามันลาอีกนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ถูกไหมไปใช้คาริสเบิร์กดีกว่าคาริสเบิร์กก็ใส่ช่องพิเศษได้ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นออกแนวเดียวกันเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าไอตัวเปอร์เซ็นต์ข้างบนน่ะดี แต่ว่าพอมีแถวด้านล่างที่มันบวกเป็นค่าตรงๆ มันทำให้การ์ดมันบวกแถวบนได้ไม่เต็มที่แล้วก็เห็นผลน้อยลงนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ แต่มาลาไนท์ก็โอเคอยู่นะครับ เป็นค่าที่เราได้ใช้สองค่าใช่ไหมครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ทีนี้ไปส่วนเสื้อนะครับ เสื้อก็คล้ายๆกันเลยนะ แทบไม่มี หมายถึงว่าคล้ายๆกับตอนที่เป็นเสื้อฟ้า เอ่อ เสื้อการ์ดฟ้านะ ไม่ค่อยมีการ์ดให้ใส่ถูกไหมก็คือใส่ได้เพิ่มแค่สองใบเนี่ย ไอตัว อันนี้ก็เป็นแบบธีมเดิมใช่ไหมครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่อาชีพแล้วแต่สายเราอีก ตัว Dark Peach ไม่น่าใส่นะครับ เป็นตามที่บอกไปมันบวกเป็นค่าตรงๆอ่ะ ตอนหลังๆมันเห็นผลน้อยมากๆแล้วครับ หาเป็นพวกเปอร์เซ็นต์ดีกว่า รองเท้านะครับ ใส่ได้สองใบเหมือนกัน มีอันนี้โอเคอยู่ครับของ Dark Lord กันได้เยอะอยู่ แต่ว่าเป็น P Damage อย่างเดียวนะครับ แล้วแต่เลือก ตัวไอตัวดาบก็ไม่ได้ถูกปะเป็นไอตัว เป็นไอคล้ายๆกับธีมเดิมที่มันเป็นเพิ่มอาวุธเงา แล้วแต่อาชีพอีก ผ้าคลุมนะครับ ก็มีสองตัวนะครับ Dark Lord Dark Lord เหมือนตะกี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็น M Damage นะครับ พี พี Final M Damage Reduction แล้วก็ Chimera นะครับ ประดับ อ่ะ ประดับอันนี้พอมีให้เลือกใส่ประมาณหนึ่ง ก็นี่นะครับ ไอตัวหมูไม่ดีนะ P Defense Effect ใช่ไหมครับ ไม่ค่อยโอเค อันนี้ใช้ได้อยู่นะ ไอตัว Storm Dragon Knight นะครับ เป็น Attack Speed เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Haste เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ขาดสองค่านี้อยู่ แล้วก็ทีนี้ไปดูพวกตัวอื่นที่ไม่ใช่ธีมบอสใหม่ละกัน Doppelganger นะครับ อันนี้เป็นบวกตรงๆถูกไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็นบวกตรงๆเหมือนกัน พวกบวกตรงๆก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้โอเคอยู่ ไอตัวต้านทานสถานะด้านลบ พี พี เก้าเปอร์เซ็นต์ ของหมาป่าแบบเป็น Haste คืออย่างปกติเมื่อก่อนเรากันกันแต่ stun กับกันอะไรนะ stun กับแช่ใช่ไหมครับ สองอย่างหลักๆ แต่ว่าพอมันมีคลาสสามเข้ามาเนี้ย ใครไปเล่น เค วี เอ็ม จะเห็นว่ามันมีสถานะใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับ ที่แบบว่าเราโดนเช่น Stone Curse เอย Fear เอยอะไรเงี้ย พวกนี้มันก็จะดีหน่อยตรงที่มันกันได้หลายสถานะแบบค่อนข้างกว้างกว่าเงี้ยครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ได้น้อยนะ ถ้าเกิดเทียบกับปกติใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายนะครับส่วนหมวก อ่าการ์ดบอสเหนียนใช้ได้นะครับเนี่ยการ์ดพิเศษ แล้วก็เพิ่ม Final P Damage Bonus ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าก็แล้วแต่ค่า stat ในตัวเราตอนนั้นด้วย การ์ดเหนียนนะครับดีมากก็คือเป็น พี วี พี Final Damage Bonus สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การ์ดพวก slime ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้โอเคอยู่นะเป็น Reduction หรือว่าถ้าเกิดจะดูดเลือดอันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ขึ้นมานะครับมีพวก Dark Peach กับ Doppelganger ก็ยังน่าใส่อยู่นะครับอาจจะแบบว่าแค่เพิ่มไม่เท่ากับเหนียนใช่ไหมตะกี้เหนียนมา สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ก็ใช้ได้แต่ว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ สองอัน แล้วก็นี้เป็นไอ้พวกกันสถานะหักล้างสถานะ พี วี พี นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ส่วนตัวเจใส่อยู่ตอนนี้นะครับอันนี้แถมนิดนึงละกันเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เจไม่ได้อัปเดตนานแล้วใช่ไหม ก็อย่างของเจตอนนี้นะครับก็คือจะใส่เป็นเซตนี้ยาวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบตอนเก็บเลเวลตอนลงดันหรือว่า เค วี เอ็ม Guild War นะครับเพราะว่าขี้เกียจสลับเซตด้วยแล้วก็เหมือนอย่างตอนนี้เนี่ยเจไม่ค่อยได้ไปตีบอสเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับก็เลยใส่เมอร์ฟี่แช่ไว้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าลงดันอะไรเงี้ยก็ใส่เมอร์ฟี่ก็ผ่านอยู่ตีบอสก็โดนบอสแรงขึ้นแต่ว่าถ้าไม่ได้แทงบอสจริงๆก็ไม่ค่อยเป็นไรก็เดี๋ยวไปดูการ์ดกันแบบไวๆนะครับส่วนอาวุธนะครับธนูใส่คล้ายๆเดิมครับเพิ่มมาสองใบใช่ไหมสามใบแรกยังเป็นโอซิลิสเฮดอยู่นะครับแล้วก็สองใบถัดมาเป็นไอตัวเซนอกนะครับก็คือเป็นการ์ดเฉพาะทางใช้เก็บเลเวลใช่ไหมครับ Undead ตีหมายถึงว่าเราตี Undead แรงขึ้นก็อย่างตอนนี้จะเก็บคาลิเบอร์อยู่ใช่ไหมครับเซนอกก็ช่วยได้ อนาคตถ้าเกิดสมมติได้การ์ดคาลิเบอร์มาแล้วเนี่ยอันนี้คือเจมานานแล้วนะมาแบบประมาณ สามสี่ วันแล้วยังไม่ drop สักใบเลยถ้าเกิดสมมติได้คาลิเบอร์มานะครับก็คือเวลายิงคนเงี้ยก็สองช่องนี้เนี่ยเปลี่ยนไปใส่การ์ดไอตัวคาลิเบอร์แทนนะครับแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนโอซิลิสเฮดออกบางใบด้วยเดี๋ยวต้องไป test ดูก่อนว่าผสมกี่ใบแล้วแบบได้ damage มากสุดนะครับ อันนี้เป็นส่วนไอตัวอาวุธนะส่วนเสื้อนะครับใส่เป็นการ์ดเลือดอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ก็คือเป็นสตูกับไอตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ ห้าสิบ ผ้าคลุมก็คล้ายๆกัน สามสิบ ห้าสิบ นะครับแดคิวล่ากับมาริโอเนต รองเท้าก็เป็นเอ็ดการ์นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้กันแบบว่าโดนพวกเกี่ยวคอเสื้อแบบสมมติไนท์โบลิ่งแบทดึงนักนูฮันนกยิงแล้วตัวกระตุกอะไรเงี้ยเอ็ดการ์ช่วยได้แต่ว่าเสียเลือดนะแล้วก็การเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลยครับยังไม่ได้ไปทำสองขีดให้เจาะรูได้ด้วยบางชิ้น ก็คือใส่เป็นโอซิลิสเดย์แล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวอนาคตมีการ์ดมีเจาะรูได้แล้วก็เดี๋ยว ก็น่าจะใส่เป็นไอตัวที่บอกครับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะโคบอลดูดเลือดนะครับสามใบเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอย่างอื่นให้ใส่เลยของฮันนกอ่าข้างนี้เป็นสองขีดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เจาะรูเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อไอตัวไอที่บอกมานะไอตัวโคบอลดูดเลือดโอซิลิสเดย์เหมือนกันนะครับโอซิลิสเดย์สามใบเลย แล้วก็ส่วนไอตัวหมวกนะครับ อันนี้จะใส่เป็น Mastering Knight กับ Alarm นะครับ แล้วก็อันนี้ Alarm เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็น Alarm กับ Peony Head นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น stat ตัว J ตอนนี้เนี่ยเจไปลอง test มาแล้ว Peony Head มัน damage เท่าๆกับ Alarm เลยก็คือไม่ต้องเปลี่ยน Peony Head เป็น Alarm ก็ได้เพราะว่าถ้า J มันเยอะกว่า Final P Bonus Final P Bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยกลายเป็นเห็นผลเท่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวการ์ดที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.